ไม่ชนล็อกลุกเลย
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงชาคือละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกับตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่ หลัง
เฮ้
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัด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 ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เฮ้เฮ้
ทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาน้องไม่กับพอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
พี่สารมาเต้นกันแล้ว ลุกลุกลุก แพ้น้องนะสันแพ้น้องนะ
ลงจากละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกับตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่ หลัง
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเออ ดูน้องดูนิวดูนิวดูนิวเต้น
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่กับพอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 งัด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 